ครับสวัสดีครับ ผมกษมพล เหมนิลรัตน์นะครับ เป็น Head of Research ของ RHB ประเทศไทยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยเราถือว่าเราเป็นประเทศที่อยู่ในลูปแรก ๆ ที่จะฟื้นตัว เนื่องจากว่าถ้าจำได้นะครับมีผู้ติดเชื้อสูงสุดในวันที่ 22 มีนาคม ตอนนั้นไปฮิตที่ 188 คน แล้วหลังจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆ ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเป็นศูนย์ในสำหรับผู้ติดเชื้อในประเทศ หมายความว่าในสถานการณ์ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าดีกว่าเมื่อเทียบกับในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะในอาเซียนของเราเนี่ยเราถือว่าเราดีที่สุดในการติดเชื้อของ regional นี้นะครับ แล้วถ้าเทียบกับของโลกแล้วเนี่ยของโลกยังดำเนินต่อไปอย่างยังไม่หยุดยั้ง House View ของเราทั้ง regional เนี่ยเรามองว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่สิ้นสุดของการเพิ่มจำนวนเชื้อนะครับ แต่ภาพที่เห็นในตอนนี้เนื่องจากต่างประเทศมีการประท้วงกันเกิดขึ้นในหลายประเทศ เพราะนั้นภาพนี้อาจจะ delay ออกไปหลังจากจีนที่เริ่มมีการฟื้นตัวของไทยก็น่าจะมีการฟื้นตัวในเชิงของภาคการดำเนินเศรษฐกิจ เราก็เห็นภาพที่มีการคลายล็อกออกมาเป็นลำดับนะครับ ภาพในครึ่งปีแรกของบ้านเราเนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไม่ดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะไตรมาสที่ 2 ซึ่งจะเป็นสิ้นสุดในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เกิด Impact หรือมีผลกระทบที่สูงที่สุดในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับ เราเห็นภาพของภาครัฐที่เข้ามาช่วยทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ เฟส1เฟส2เฟส3มูลค่าทั้งทางเศรษฐกิจที่อัดเข้ามาเนี่ยประมาณ 12-13%ของ GDP นะครับมีการประเมินทางทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคของสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขามองว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยผลกระทบจากโควิดตรงนี้ถ้าเกิดจบสิ้นในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมันน่าจะมี Impact อยู่ประมาณ 1.3 ล้านล้านนะครับหรือทำให้ GDP ของเราติดลบไปประมาณ 7.7% 7.7%ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่าสิ่งปีที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลขทางเศรษฐกิจของเราโตประมาณ 2%กว่าๆมันจะติดลบไปได้มากถึง 5-6%ซึ่งตรงนี้ consensus หรือส่วนใหญ่ที่เขามองกันจะติดลบประมาณ 5%กว่าๆนะครับอาจจะลึกลงไป ทั้งนี้แล้วแต่ว่าการสิ้นสุดของการระบาดตรงนี้ไม่ดำเนินต่อไปถึงไตรมาสที่ 3 หรือไตรมาสที่ 4 จะพูดถึงในภาพใหญ่ผลกระทบลงมาเนี่ยเนื่องจากตัวเลขของการส่งออกของเราเนี่ยมัน contribute ประมาณ 48%ของ GDP นะครับแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็มีผลกระทบคาดว่าจะติดลบไปประมาณ 67%นะครับในเชิงของรายได้ท่องเที่ยวที่หายไปคิดเป็นประมาณ 13%ของ GDP หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยสองส่วนนี้เฉพาะ Export ที่หายไปแล้วก็ตัวท่องเที่ยวที่หายไปเนี่ยรวมอยู่ประมาณ 60%ของ GDP นะครับใน House ของเราเนี่ยเรามอง GDP เราจะติดลบประมาณไหน ณขณะปัจจุบันนะครับเรามองว่าน่าจะติดลบประมาณ 4% อาจจะต่ำกว่าที่ consensus เขามองอยู่ประมาณ 5% กว่าๆนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรามองจะมีการเติบโตเป็นลักษณะ V shape ก็คือว่าจะกลับมาเติบโตได้ประมาณ 4% 4% ตรงนี้เรามองในกรณีที่เป็น base case หรือกรณีฐานนะครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้น่าจะจบสิ้นลง แล้วทุกอย่างจะกลับมาดำเนินภาพเป็นปกติ แต่ถ้ามองแล้วตัวเลข 4%ติดลบในปีนี้กับปีหน้าเนี่ยที่เป็นบวก 4% net net แล้วสุทธิก็คือ 0 เพราะฉะนั้นถ้ามองในเชิงของภาพกลับมาสู่ระดับปกติ มันใช้ระยะเวลาประมาณ2-3 ปีเป็นอย่างน้อยในการจะกลับมาสู่base เดิมหรือว่าในปีก่อนหน้านั้นนะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพความเสี่ยงระดับใหญ่ที่เรามองเห็นอันดับหนึ่ง อันดับอันที่ 2 ที่เป็นความเสี่ยงระดับรองลงมาของภาพใหญ่ก็คือเรื่องของ US Trade War กับจีน ซึ่งตรงนี้เรายังพูดไม่ได้ 100%ว่าของเขาจะยุติลงนะครับ อาจจะมีการดำเนินตรงนี้ต่อไปอีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพความเสี่ยงในระดับรองลงมาที่จะต้องเฝ้ามองติดตามตอนต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามองออกมาเป็น 3ส่วนที่มีผลกระทบมากที่สุดนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นเช่น airline นะครับแน่นอนนะครับ พวก airport นะครับโรงแรมนะครับมีโรงภาพยนตร์ พวก shipping พวก media พวกสื่อต่างๆนะครับแล้วก็มี oil and gas ที่เป็น refinery เป็นพวก marketing พวก drilling อะไรต่างๆ แบบนั้นนะครับ electronics แน่นอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัว metal อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีตัว paper products นะครับ บวกกับตัว automaker หรือ supplier อุตสาหกรรมที่เป็นภาคการผลิตของรถยนต์นั่นเองนะครับในระดับที่ 2 คือรองลงมานะครับที่ผลกระทบรองลงมานะครับก็จะเป็นพวกธุรกิจธนาคาร finance นะครับ retail นะครับร้านอาหาร restaurant นะครับพวก REIT นะครับเช่นตัวที่เป็น real estate ที่ให้เช่านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ road rail transportation ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่จำนวนผู้ใช้ ridership น้อยลงนะฮะแล้วก็มีพวกยางธรรมชาติ แล้วก็มีเรื่องของตัวที่เป็น commodity ต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวข้องกับ petrochemicals นะครับ building materials หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของธุรกิจที่เป็น real estate นะครับพวก property developer นั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของ mainstream เป็น energy นะฮะแล้วก็มีเรื่องของตัว consumer durable ต่างๆ แล้วก็เป็นสิ่งเหล่านี้นะครับส่วนในระดับที่น้อยลงมาแล้วก็เป็นหุ้นกลุ่มที่เรามองว่าจะเป็น safe หรือการลงทุนในระดับที่น่าสนใจในช่วงของปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวก low impact เช่น agriculture นะครับหรือว่าเกษตรสินค้าเกษตร food นะครับที่เป็น processor ต่างๆ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะครับ container พวก packaging ต่างๆนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่เป็นโรงพยาบาลนะครับเกี่ยวกับ healthcare นะครับ infrastructure นะครับหรือธุรกิจที่เป็นเกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคต่างๆ ที่จะเป็นความยังมีความจำเป็นหรือเป็นปัจจัย 5 ของการดำรงชีพของเราอยู่นะครับพวก telecommunication หรือ เคเบิลต่างๆนะครับ ICT อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีพวกเทคโนโลยีซอฟต์แวร์เช่นแอปพลิเคชัน พวก service ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับ อีกอันหนึงคือ utilities หรือพวกเป็นสาธารณูปโภค มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับว่ามันมีความเหมือนและก็ความแตกต่างในภาพที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1997 ที่เราเกิดต้มยำกุ้ง crisis ในตอนนั้นถ้าจำได้นะครับ แล้วก็ 12 ปีหลังจากนั้นตามมาคือ 2008 ถึง 2009 ตรงนั้นเราเกิด subprime crisis อันนี้เป็นเกิดจากเหตุการณ์ปัจจัยภายนอกนะครับ แล้วก็เหตุการณ์มันล้อกันมาถึง 11 ปี 12 ปี ตามมาอีกทีนึงคือเกิดโควิดตรงนี้นะครับ มันมีความเหมือนและความแตกต่างกันในรอบ 12 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยมันจะบอกปัจจุบันแล้วก็จะบอกอนาคตของเราได้อย่างไรนะครับ อันแรกนะครับในปี 1997 ตรงนั้นเราเกิดวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าต้มยำกุ้ง crisis ตอนนั้นเนี่ยเรามีเหตุการณ์สำคัญคือ collapse หรือความล้มเหลวในการดำเนินนโยบายทางการเงินของประเทศไทยเราเกิดขึ้น ในประเทศเราเนี่ยเราเกิด ตัวที่เป็นหนี้สกุลเงินต่างประเทศที่สูงมากถึง 167% ของ GDP ในประเทศของบ้านเราในตอนนั้นนะครับ แล้วส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหนี้ระยะสั้นนะครับ ขึ้นไปแตะถึง 65% ของหนี้ที่เป็นสกุลต่างประเทศทั้งหมดนะครับ แล้วเราเห็นภาพในปี 97 คือว่า FX Foreign Exchange Reserve หรือไอตัวสถานะการดำรงของอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศของไทยในตอนนั้นเนี่ยเรามีอยู่ในระดับประมาณ 24,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการ fix ใช้เป็นการ fix foreign exchange rate ไว้ที่ 25 บาท ถ้าจำได้ในตอนนั้นเกิดการลอยตัวของค่าเงินบาทปุ๊บเนี่ยค่าเงินบาทมีการดีดไปสูงถึง 52 บาทต่อ US ดอลลาร์ในตอนนั้นนะครับ แล้วตามมาด้วยภาพของความไม่โปร่งใสของ สถาบันการเงินในระบบของบ้านเราในตอนนั้นด้วยนะครับ เห็นได้จากอะไร เห็นได้จาก NPL หรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ตรงนั้นเนี่ยสูงถึง 52% ของมูลหนี้ทั้งหมดนะครับ ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยระบบแบงก์ของเราคุมอยู่นะครับอยู่เพียงแค่ 3-4%แต่ว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังไม่มีนัยสำคัญนะครับ เราเห็นภาพของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เกิดการ bubble หรือมีการเก็งกำไรอย่างสูงที่สุดนะครับ แล้วเกิดการตัดราคาหรือการลดราคาของภาคอสังหาริมทรัพย์ลงมามากถึง 35% ในตอนนั้นผมจำได้ว่ามี Lehman Brothers เข้ามาใช้ตัวบริษัทที่เป็น Special Vehicle เรียกว่า BCA เข้ามาซื้อสินทรัพย์ไทยในราคาที่ถูกมาก แล้วก็สับขายในระดับ สูงถึง 75%ในตอนนั้นนะครับ เราเจอภาพหนี้สาธารณะต่อ GDP ของเราเนี่ยสูงสุดถึง 60%หลังจากนั้น 2 ปีนะครับเรามีการก่อหนี้ IMF ขึ้นมา เศรษฐกิจไทยในช่วงนั้นเนี่ยเจอภาพที่เป็น recession นะครับหรือว่าเศรษฐกิจถดถอย 2 ปี ในปี 97 แล้วก็ปี 98 ตัวเลขเศรษฐกิจจะติดลบลงมาในปี 97 นะครับ คือตัวเลข GDP ติดลบไป 2.8% แล้วก็ในปี 98 หลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจไทยติดลบไปมากถึง 7.8% นะครับเกิด recession 2 ปีต่อเนื่องนะครับแล้วในภาพของผลประกอบการของตลาดหลักทรัพย์รวมทั้งหมดหุ้นที่อยู่ในตอนนั้นนะครับก็เกิดผลขาดทุนต่อเนื่อง 3 ปีนะครับปี 97 ขาดทุน 98 แล้วก็ 99 นะครับอันนี้คือภาพตลาดเซ็ตบริษัทที่ list อยู่ในตลาดจดทะเบียนในตอนนั้นนะครับในภาพที่ 2 คือเกิด US Subprime นะครับตอน 11 ปี 12 ปีหลังจากนั้นคือปี 2008 ถึง 2009 นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเจอผลกระทบด้วยกัน 2 ระดับ ระดับแรกคือเกี่ยวกับ US Subprime ที่เกิดขึ้นนะครับในตอนนั้นเรามีภาพที่เป็นปัจจัยภายนอก Hamburger Crisis ส่วนปัจจัยภายในของเราเนี่ยคือเรื่องของการเมืองเสื้อเหลืองเข้ามายึดสนามบินสุวรรณภูมิในตอนนั้นนะครับหุ้นในสิ้นปีของปี 2008 เกิดการเทคลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับในภาพตอนนั้นเนี่ยเราเกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือเรียกว่า recession นะครับ1 ปีนะครับตัว GDP ของเราเนี่ยติดลบไป 0.7% เกิดภาพของ Export ที่ติดลบไป 12.7% นะครับในปีนั้นแล้วก็การ consume หรือว่าการบริโภคในประเทศค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะครับผลประกอบการของตลาดหลักทรัพย์ในตอนนั้นเนี่ยบริษัทจดทะเบียนทั้งตลาดติดลบไปมากถึง 23% นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในสิ้นปีตรงนั้นเนี่ยมันเกิดภาพ V shape หรือว่าการ recover กลับมาของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในปี 2010 กลับมาเติบโตที่ 24% หลังจากติดลบไป 23% ในปี 2019 นะครับสถานภาพของการเงินการคลังของบ้านเราในตอนนั้นเนี่ย foreign exchange reserve ของเราเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าจำได้นะครับจากปี 1997 ตอนนั้นเรายังมีอยู่ 24,000 ล้านเหรียญสหรัฐกลับเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ 225,000 ล้านเหรียญสหรัฐในสิ้นปีที่แล้วนะครับถ้าดูในเฉพาะปี 2008 เนี่ยตอนนั้นเรามีสถานะการคลังมากถึง 111,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับตัวสถานะหนี้ที่เป็นต่างประเทศของบ้านเราเนี่ยคงที่อยู่ในระดับเพียงแค่ 2% ของหนี้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศทั้งหมดนะครับถ้าเทียบกับในปี 97 ย้อนกลับไปนิดนึงคือ 165% ของ GDP ที่เรามี foreign exchange ที่เป็น exposure ของต่างประเทศตรงนั้นนะครับหมายความว่าในช่วงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับมีความแข็งแกร่งโดยที่ไม่ได้พึ่งเงินกู้ที่เป็นเงินต่างประเทศเลยแล้วโดยเฉพาะรัฐบาลของไทยก็ไม่ได้มีการพึ่งพาเงินกู้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศเลยนะครับมีอยู่เพียงแค่ 2% เท่านั้นจนถึงในปัจจุบันแล้วก็ในปี 2009 นะครับ ในปีนั้นเนี่ยถ้ามองสัดส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนนะครับเรามีสัดส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนต่ำมากนะครับคือเพียง 1.16 เท่าของทุน ซึ่งตรงนี้เป็นจุดย้ำว่าสถานะการกู้เงินของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยเขามีวินัยค่อนข้างสูงคือไม่เน้นกู้เน้นใช้เงินกระแสเงินสดสุทธิหรือการดำเนินงานของตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะครับจนเมื่อสิ้นปีที่แล้วมีการขึ้นมาเพียงแค่ 1.3 เท่านะครับตรงนี้ยังถือว่าไม่มีนัยสำคัญนะครับแล้วส่วนใหญ่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีสถานะการเงินคือเป็นเงินสดสุทธินะครับทีนี้มาในภาพที่ 3 คือเรื่องของโควิดนะครับโควิดตรงนี้เนี่ยเราคงต้องย้อนไปนิดนึงว่าเนื่องจากในปี 2017 เกิด US China Trade War เริ่มขึ้นนะครับแล้วปี 2018 มีบทบาทอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ปี 19 เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ภาพตรงนี้เป็นภาพหนึ่งนะครับที่มากระทบบ้านเราก่อนส่วนภาพที่ 2 คือเรื่องของโควิดมาเต็มๆจากปลายปีที่แล้วนะครับเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็มาส่งผลเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมนะครับภาพตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการล็อกดาวน์อย่างที่เรียนให้ทราบไปในเบื้องต้นตอนแรกนะครับแล้วก็ภาพตรงนี้แม้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ว่าสถานะการคลังของบ้านเราที่เข้มแข็งมากนะครับก็คือว่าเรามีตัว foreign exchange reserve หรือที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยติด top class ในระดับ 12 ของโลกนะครับคืออยู่ที่ระดับ 225,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำสถิติสูงที่สุดที่เคยมีมาแล้วก็ในภาพของหนี้สาธารณะต่อ GDP ของเราเนี่ยอยู่ระดับต่ำมากนะครับเพียงแค่ 40% ของ GDP แล้วเราก็มีหนี้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศต่ำมากนะครับคือ 4% ของหนี้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าเราเห็นภาพของการใช้ fiscal stimulus ที่เกิดขึ้นหรือว่าการใช้มาตรการการคลังในการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราในตอนนี้เนี่ยอย่างมโหฬารนะครับคือออกมา 2 จุดกว่าล้านล้านตรงนี้ยังไม่ได้จบนะครับตรงนี้ผมมองว่ามาตรการที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่รักษาไม่ให้เกิดเศรษฐกิจ collapse หรือว่าพังทลายลงแต่จากนี้มาตรการถัดไปจากนี้จะเป็นการเข้ามาในลักษณะที่ว่าใช้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เรามองว่ามาตรการณตอนนี้เนี่ยมันมีมูลค่าสูงถึง 13% ของ GDP ตรงนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม room ในการกู้ของภาครัฐได้อีกนะครับภาพที่เราเห็นก็คือมีการกู้ละนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้วินัยทางการเงินของเรายังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 60% ตามที่กฎหมายที่ว่าไว้ห้ามเกิน 60% ของ GDP ในการก่อหนี้นะครับเพราะนั้นหมายความว่าหนี้ที่ภาครัฐเพิ่มขึ้นมาคือ1ล้านล้านล่าสุดนะครับก็จะทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ปัจจุบันคือ 40% จะเพิ่มขึ้นไปเป็นระดับที่ 57% ในอีก 2 ปีข้างหน้านะครับหรือว่าปี 2021 ตรงนี้ base จากการที่ตัวเลข GDP ของเราคือติดลบนะครับในปีนี้ อันนี้อ้างอิงจากธนาคารแห่งประเทศไทยทำ GDP ของเราติดลบประมาณ 5.5% นะครับ ส่วนในเรื่องของภาพของบริษัทจดทะเบียน ผลกระทบจากภาพตรงนี้นะครับทั้งโควิดและทั้ง US China Trade War ตรงนี้เนี่ยรวมกัน เรามองว่าปีนี้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนจะติดลบอยู่ประมาณ 21%นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเราทำผลประกอบการของทั้งตลาดจะติดลบประมาณ 21%หมายความว่า Index ในปีนี้เนี่ยน่าจะถดถอยมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ดัชนีที่มาในระดับนี้เนี่ยมันเกิดการ driven หรือการ drive ทั้งเป็นทั้ง sentiment แนวโน้มจิตวิทยานะครับจากทั้งปัจจัยภายนอกเรื่องของวัคซีน เรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลง แล้วเรื่องของดอกเบี้ยที่ต่ำเตี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของ flow เงินที่จะเข้ามาใน regional ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่นอกเหนือปัจจัยพื้นฐาน มันจะทำให้มีการผลักดันของราคาหุ้นขึ้นไป ซึ่งผมมองว่าด้วยภาพ Index ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยมองดูแล้วสูงถึง 21 เท่า PE หมายความว่าแพง ถ้าเทียบกับระดับที่ปิดในสิ้นปีที่แล้วคือ PE จะอยู่ที่ประมาณ 18 เท่านะครับ 18 เท่ามาจากไหน 18 เท่ามาจากค่าเฉลี่ย 7 ปี 9 ปีนะครับ แล้วก็ 12 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า Index ในตอนนี้ 21 เท่า ผมมองว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นไทยนะครับ ตลาดต่างประเทศทั้งอเมริกาเองตอนนี้ก็ 20 กว่าเท่า ทั้ง regional เราเองก็ประมาณ 20 เท่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของการลงทุนของเราในตรงนี้ก็คือหมายความว่าควรจะเน้นในการดำรงสภาพสถานะเงินสดหรือขายทำกำไรถ้ามีโอกาสนะครับหุ้นที่เรามองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่คอนเซปต์หรือว่าจะเป็นหุ้นที่ regional view ของเราคือเป็น stay นะครับ stay หมายความว่าในเชิงของการ investment เราได้ยินคำนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าผมขอมองในภาพของที่เป็น investment context นะครับ คือเกี่ยวกับการลงทุนก็คือ 1 stay alive นะครับ หรือ stay safe นะครับ หมายถึงว่าหุ้นที่เป็นเกี่ยวข้องกับ infrastructure หรือเกี่ยวข้องกับ utilities นะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ หมายความว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้จะดำเนินต่อไปไม่มีเจ๊งง่ายๆ นั่นเองนะครับ GPSC หรือ Global Power Synergy นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น infrastructure นะครับ ก็จะเป็น BEM นะครับ Bangkok Express Metro นะครับ หรือว่า Underground ที่เราใช้ BEM นะครับ Stay ที่ 2 คือ Stay Home นะครับ Stay Home ก็จะเป็นหุ้นที่เวลาเราอยู่บ้านเกิดล็อกดาวน์ในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ยังไม่ 100% ล็อกดาวน์ก็ตามนะครับ แต่ว่าจะมีส่วนหนึ่งจะเป็น norm หนึ่งที่ว่าการ shift ของการทำงานในออฟฟิศไปสู่ทำงานที่บ้านเนี่ยน่าจะมีบทบาทเพิ่มขึ้น หุ้นกลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ food นะครับ F&B นะครับ พวก Hypermarket เช่น Berli Jucker เจริญโภคภัณฑ์หรือ CPF นะครับ แล้วก็ CPALL นะครับ อันนี้ตรงๆแน่นอนนะครับว่ายังไงเราต้อง consume หรือเราต้องใช้ของจำเป็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วน Stay ที่ 3 คือ Stay Healthy นั่นเองนะครับ Healthy ตรงๆนะครับก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลเนี่ยเราชอบตัวเล็กตัวหนึ่งคือจุฬารัตน์นะครับ อีกตัวหนึ่งเราชอบตัวกลางนะครับก็คือตัว BCH นะครับ Bangkok Change นะครับ Stay ที่ 4 คือ จะเป็น Stay Online อันนี้เราชอบอยู่ตัวเดียวคือหุ้นที่เป็น ICT แล้วก็เป็น Market Share เกี่ยวกับ Operator ที่ใหญ่ที่สุดคือตัว Advanced Info Service นะครับ สุดท้ายคือ plus นะครับ plus หุ้นตัวนี้จะเป็น commodity related มันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของราคาขึ้นลงนะครับ เราชอบ oil and gas มากที่สุด ตัวนี้จะเป็นตัวปตท.สผ.นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าภาพของการลงทุนเนี่ยถ้าดูแล้วปกติไตรมาสที่ 1 มันจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดในเชิงของผลประกอบการ ไตรมาสที่ 2 มันก็จะถดถอยลงมา อาจจะแย่ที่สุดก็คือไตรมาสที่ 4 นะครับ ทีนี้ภาพหุ้นที่ขึ้นมาในตอนนี้เนี่ยอาจจะบิดเบือนไปนิดนึงนะครับว่าไตรมาสที่ 2 ในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นผลประกอบการที่จะแย่ที่สุดนะครับของปีนี้นะครับ เนื่องจากการเราเกิดตัว oil and gas ที่มีการขาดทุนของราคาน้ำมัน แล้วก็มีเรื่องของผลกระทบโควิดอย่างเต็มไตรมาสจะเกิดขึ้นในไตรมาสนี้นะครับ มันจะทำให้ภาพไตรมาสที่ 2 จะเป็นภาพความเสี่ยงทางลงได้ในเชิงของอุตสาหกรรมในเชิงของหุ้นราคาหุ้นต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าภาพที่ครึ่งปีหลังตรงนี้ถ้ามองในภาพใหญ่คือว่าโควิดจะหายไปนะครับมองกรณีที่ดีที่สุดก็คือว่าสิ้นเดือนจูนนี้จบลงนะครับครึ่งปีแรกก็จะเป็นครึ่งปีแรกที่ไม่ดีนะครับครึ่งปีหลังจะเป็นครึ่งปีหลังที่เป็นการ recover กลับมานะครับการขายในตอนนี้ผมมองถึงเรื่องของราคาเป็นสำคัญ ราคาหมายถึงว่าที่แพงอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงจะมองลองจังหวะในการปรับฐานหรือหุ้นมีการรับรู้ในปัจจัยพื้นฐานของไตรมาสที่ 2 ที่จะประกาศออกมาว่ามันไม่ดีตรงนั้น ผมมองว่าไตรมาสที่ 3 เราอาจจะเห็นการปรับฐานทางลง อาจจะลงแรงได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยมันจะแย่ในระดับที่แย่กว่าคาด หรือว่าแย่เท่าที่คาดนะครับ แต่ถ้าแย่ออกมามากกว่าที่คาดการหมายความว่าแรงเทขายอาจจะมากกว่าที่ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้ระวังตรงนั้นไว้ จุดที่จะเข้าหรือ timing ที่จะเข้ามา ดูหุ้นอีกทีหนึ่งก็คือดัชนีถ้าปรับฐานลงมาต่ำกว่าในระดับที่ประมาณ 1,350 จุด เนื่องจากตรงนั้นจะเป็นระดับ PE ประมาณ 18 เท่านะครับ ต่ำกว่าตรงนั้นผมมองว่าอาจจะมีการเข้ามาซื้อขายเก็งกำไรสั้นก่อนนะครับ ดูเป็นหลาย ๆ ตัวไปก่อนนะครับ เน้นหุ้นพื้นฐานที่มีถือแล้วซื้อแล้วไม่ติดแล้วไม่กลัวนะครับ เพราะว่ามันจะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงในระดับนี้รออยู่นะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ลงทุนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ